ที่เห็นตอนนี้นะคะคือการปรากฏตัวของคุณเนวินชิดชอบนะคะท่ามกลางสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอย่างคึกคักค่ะนั่นหมายถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวและความสัมพันธ์ทางการเมืองนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าคุณเนวินเองเป็นผู้ก่อตั้งพรรคนะคะและถูกเรียกว่าเป็นครูใหญ่ของพรรคนั่นก็หมายถึงผู้นำทางความคิดทางการเมืองค่ะ4 ตุลาคม 2567 วันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันครบรอบ 66 ปีของนายเนวินชิดชอบค่ะผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยมีพิธีทำบุญพิธีประกำช้างนะคะซึ่งเป็นพิธีที่ตระกูลชิดชอบได้มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานโดยจะร่วมกันนำกล้วยน้ำว้านะคะมาป้อนช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อและพิธีต่างๆที่จัดขึ้นที่สนามบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปัจจุบันนายเนวินชิดชอบเป็นประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะงานนี้นะคะจึงเต็มไปด้วยผู้คนจากหลายวงการแต่ที่ขาดไม่ได้คือสมาชิกและแกนนำรวมไปถึงรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยที่เข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะและที่ขาดไม่ได้และไม่เคยขาดคือนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ และเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าระหว่างพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญเพื่อขอพรจากครูประกำนะคะหลังจากที่ครูประกำได้ผูกข้อมือให้นายเนวินแล้วเสร็จนะคะนายเนวินยังบอกให้ครูประกำผูกข้อมือให้กับนายอนุทินด้วยและที่กล่าวด้วยเสียงดังว่าผูกให้เป็นนายกรัฐมนตรีและอวยพรขอให้แข็งแรงขอให้สมหวังเหมือนกันด้วยนั้นเจตนาของนายเนวินน่าจะหวังสื่อสารให้ทุกคนในงานได้รับทราบข้อมูลที่พูดซึ่งนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งนัยยะทางการเมืองที่แม้ว่านายเนวินจะมีการแจ้งล่วงหน้าปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ประเด็นทางการเมืองแต่การสื่อสารที่ว่านี้ก็การเมืองแล้วล่ะค่ะ ขณะที่นายอนุทินเองนะคะก็ปฏิเสธว่ายังไม่คิดค่ะตอนนี้ขอเป็นรัฐมนตรีทำหน้าที่ให้ดีก่อนขอเป็นรองนายกรัฐมนตรีทำงานให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรประสบความสำเร็จให้กับรัฐบาลให้รัฐบาลมีแต่ความก้าวหน้าทำประโยชน์ให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ ค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการจับจ้องนะคะว่าสวสายสีน้ำเงินจะมาร่วมงานหรือไม่นะคะก็ไม่พบนะคะพบแต่เพียงว่ามีสวบุรีรัมย์เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะที่เดินทางมาร่วมในงานวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ